ดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ ตำแตงพี่น้องตำแตงใส่ หมูยอ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมามามาผู้ใดสิมากินนำขอมาเด้อมามาสิกินให้ ตำแตงใส่หมูยอแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมากินนำกันพี่นะ มึงจะเออคุณนะ อืม แบบแซ่บ มาเลยเผ็ดๆเลย อืมอืม แซ่บครับพี่น้อง ว้าเผ็ดๆเลย คุณนะโอ้ยหมูหยอพี่น้อง ตำแตงใส่หมูหยอแซ่บๆมาเด้อผู้ใดสิมากินน้ำเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย คุณนะ แบบหลาย มาเด้อมาเด้อคุณนะ กินกันกินกัน มา